นี่นะคะ
นี่
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
จุ่มยักษ์บางใหญ่ ไป
ร้อนมากเลย
ร้อน ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เดินเลยค่ะ
ไม่สวย
นี่นะคะ บรรยากาศ
จังเลย
เราร้านเขาเปิด 11 โมงนะคะ เรามาเปิดร้านให้เขาเลย ตอนกลางคืนเปิดกี่ทุ่มนะ
นี่มีสนามเล่นด้วย
มีสนามเลยมันเล่นได้ไหมมันร้อน
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไม่ใกล้หนูเล่นหรอ
จุดรับบัตรคิวเหรอ
ไปจุดรับบัตรคิวก่อน
ไป
แม่ตอนเย็น
เราต้องมาจุดรับบัตรคิวก่อนนะคะ
ไปได้รีบไปรับบัตรคิวกัน
ไปค่ะ
ค่ะมีร่มด้วยใช้ร่ม
ใช่ อ่ะเดินเลยค่ะ ลูกเดิน
เอาร่ม
รับบัตรคิว
ใช้ร่มด้วย
สวัสดีค่ะ
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
3 ท่านค่ะ
มีโซนแอร์ไหมคะ ไม่มีค่ะ
โอ้
ลูกค้าสะดวกนั่งเป็นโต๊ะเก้าอี้หรือว่าซุ้มคะ เอาเป็นซุ้มดีกว่าเนาะเอาเป็น
เป็น
ซุ้มจะเป็นนั่งพื้นนะคะ
จะเป็นนั่งพื้น
เชิญได้เลย จะไปตัดของ
ปลา
ค่ะหยิบ
ลมเย็น
แต่มันก็เล่นอยู่นะร่มอยู่
ร่มได้นะคะห้องน้ำมีที่เดียวด้านบนนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วรีบเดิน
ลมเย็นมาก ไปค่ะ
อุ้ยมีน้ำด้วย
น้ำพุ ไปเดินเดินกลางร่ม ไปกับพี่เขา เดี๋ยวเข้า
ที่เธอ
ได้
นั้นจะจาก
เดินดีๆนะ
เพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทันตอนเธอไปไม่ได้ลาสักคำ บอกวิธีฉันก่อนไม่ได้สอนให้ฉันคนเดียวบอกฉันนั้นคิดถึงเธอ
สวยมาก
น้ำพุด้วย
บอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อน
ฮะ แบบนี้หนูชอบมากเวลานั่งข้างนอกตรงเนี้ยหนูชอบมาก
ระวังสะดุด เดี๋ยวได้ใส่คลิป เดินจะสะดุดล้ม ระวัง
ว่าแต่ไม่ดู
ไปค่ะ
ก็ค่อยๆเดิน
มันยกยากอ่ะ
เราก็จะมาสั่งอาหารกัน ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ซุ้มแล้วนะคะ เอาเมนูอาหารมาค่ะ
อร่อยพ่อเดี๋ยวเมนูอาหารลูกค้าติ๊กในบิลได้เลยนะ
อันนี้สอบถามนิด
มีไอติมด้วย มีเส้นมีหมูมีหมี่วุ้น
โอเค
หมี่วุ้นที่บีบายเขาชอบกินน่ะบีวุ้นหมี่วุ้น
เหรออ๋อ เดี๋ยวเราจะสั่งมาให้เพื่อนๆดูนะคะ
ใช่มีวุ้นเขาสั่งบีวุ้น
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ เราก็สั่งอาหารแล้วนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
มีกุ้ง่
นี ค่ะชุด หมูกระทะค่ะ
ข้าวโพดด้วย
มีข้าวโพดด้วย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไร ไข่ข้าวไข่ข้นนะคะ
แล้วก็
อันนี้ยำ
มีไข่ดาว มีไข่ดาวกับหมูเด้ง
ใช่ ตอนนี้เตากำลังมาค่ะ แล้วลินสั่งน้ำอะไรไปกินลูกบลูเบอร์รี่สมูทตี้
ค่ะ บลูเบอร์รี่สมูทตี้ของหนู
โอเค
แล้วหนูก็สั่งข้าว
เอาตรงนี้ก็ได้
มีอะไรก็ต้มเลยนะคะ
เรามาทำ ลลินจะทำหมูกระทะให้ดูนะคะ คีบอะไรคะน่ะ
นี่หมูเด้ง
หมูเด้งหรือลูกชิ้น โอ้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 ยว้าว
หนูพี่ลินไว้กินเลยอันเนี้ย
หมดหรือเปล่า อันนี้คืออะไรคะ ข้าวโพดอ่อนเราต้องกินผักเยอะๆ
โคตรออก ลงไปสิ
โอเค ลลินก็กำลังกินข้าวผัดไข่ข้นปูอยู่นะคะ
เราก็กำลังกินข้าวอยู่
ใช่ค่ะ โอ้โห อร่อยไหม
เดี๋ยวเวลาตอนเย็นจะไปสนามบิน
วันนี้ เราไปกินอาหารที่ไหนคะ จุ่มยักษ์บางใหญ่ ว้าว
มีไข่ดาวจีช้อนมาด้วย
กินให้เพื่อนดูหน่อยเร็วทุกคน
กินให้ดูแล้วเมื่อกี้อ่ะ
กินอีก
เอาหนูก็กินอีกสิลูก
อยากกินเลย
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวย่างให้กรอบๆแป๊บนึง
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งแล้วเพื่อนๆก็มา กินกันได้นะคะ กับข้าวที่นี่อร่อยมา
ไม่ไกลด้วย
กใช่
อยู่ใกล้ๆเอง
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปกินของหวานกันนะคะ เดี๋ยวเราสั่งก่อนนะ
เดี๋ยวตอนเย็นหนูไปเล่นสนามเด็กเล่นนะคะแม่ ถ่ายคลิปตรงสนามเด็กเล่นด้วยนะ
มาแล้วได้แล้ว
มาแล้วค่ะทุกคน
นี่นะคะ บิงซูสายไหมค่ะ ของโปรดเขาค่ะ สตรอเบอรี่ อร่อยไหม คืออะไรที่กินอยู่
ช็อกโกแลต
อากาศร้อนนะคะ ละลายละ นี่นะคะ น้องหมี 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 น้องหมีนอนอยู่ เดี๋ยวละลินขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวลินกินแป๊บหนึ่ง
กินดีอร่อยไหม หยิบมา
เฮ้ยน้องจับขาน้อง
จับไปเถอะ
จับขาน้อง
กินดีๆกินดีๆ เอา โอ้โห มันคืออะไรคะ
วุ้น
วุ้นวุ้นรสอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ อันนี้คือ
ขอตกแต่ง
คืออะไรคะ
ขอตกแต่งเค้ก ตกแต่งเค้กได้เลย
ละลายหมดแล้ว
ช่างมัน
เดี๋ยวไปใช้มือเอานี้นี่
เช็ดมือ
เช็ดหน้าตรงฝ่ามือน่ะเดี๋ยวเปื้อน เอาช้อนตักนี่น่ะช้อนสีดำอ่ะ
ตอนนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วนะคะ
นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะกดติดตามให้ช่องลลิลฟินเฟ่อ
ด้วยนะคะ
หาดูด้วยนะคะ น้องเฟิร์น
ตอนนี้ ฝากมากินร้านอาหารที่จุ่มยักษ์บางใหญ่ด้วยนะคะทุกคนอลินกินอิ่มมากพุงใหญ่เลย
จ้า
บ๊ายบาย มองส
ป้าเขาไม่
ี
ที่เราที่
ปาก
ขอบคุณค่ะที่ลาลินมารีวิวให้ดู
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
ย จุ๊บจุ๊บ